ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม SOGER ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเล่นริกเตอร์ในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับสำหรับการตั้งค่าของริกเตอร์แนะนำให้เป็นโจมตีฮีโร่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นก็ก่อนอื่นเราจะมาดักพุ่มตามป่านะครับ ก็คือเลนกลางนะครับ เราจะรอลดเลือด mage อีกฝ่ายนะครับ พอวิ่งมาเราก็จะงัดด้วย skill หนึ่งสองครั้งนะครับเห็นไหมครับ ครึ่งหลอดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็วิ่งไปดู red อีกฝ่ายนะว่าอีกฝ่ายเริ่มที่ไหนนะครับ นี่ครับเราจะวิ่งไปดู buff นะครับ เห็นไหมครับ ดูก็รู้นะครับว่าอีกฝ่ายเริ่มที่ blue นะครับ อีกฝ่ายจะมาจบที่ red นะครับสำหรับช็อตเมื่อกี้ จากนั้นเราก็วิ่งลงไปที่เลนล่างครับ เพื่อไปช่วยเหลือเออไฮยาเตะนะครับ carry ของเรานะครับ ริกเตอร์โรมมิ่งก็สามารถเล่นได้นะครับ เราจะใช้เป็น rune เจาะเกราะร้อยนะครับ ก็คือ Rage สองเม็ด Onslaught แปดเม็ดแล้วก็สปิริตสิบเม็ดแล้วก็ Dragon Claw สิบเม็ดนะครับสำหรับเซต item ด้านบน เดี๋ยวผมพยายามจะออกแบบทีละ step เลยนะ ผมจะทำเป็นรูปลางๆไว้นะครับ แล้วก็จะขึ้นทีละ step เลยนะว่าเออก่อนอื่นออกอะไรก่อนนะครับสำหรับริกเตอร์นะครับ ก็มันค่อนข้างจะออกของแบบสลับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรูปขึ้นให้เรื่อยๆนะครับ พยายามดูที่มุมขวาบนไว้นะครับ จากนั้นเราก็วิ่งมาเติมเกมที่เลนล่างนะครับริกเตอร์โดนนี้โดน buff ขึ้นนะครับสำหรับดาบน้ำนะครับนี่ครับ ใช้ skill หนึ่งสองครั้งครับ จากนั้นก็กด skill สองครับพออีกฝ่าย skill มาแล้วก็นี่ครับง่ายๆครับเพื่อนก็เติม damage แล้วก็เก็บไปได้ง่ายๆนะครับ ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะสำหรับริกเตอร์นะครับ ริกเตอร์ patch นี้เราจะออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ ย้ำว่าเป็นแค่รองเท้าวิ่งเร็วนะครับ เพราะว่ามันจะ support กับ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ skill หนึ่งนะพอมันเปลี่ยนเป็นดาบน้ำมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะสำหรับ patch นี้แล้วก็จะพุ่งได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ combo ของมันจะมีอยู่รองเท้าวิ่งเร็ว Broken Spear แล้วก็ดาบน้ำนะครับ มันจะทำให้ริกเตอร์วิ่งเร็วได้ถึง เจ็ดร้อย หน่วยเลยนะครับ ไม่ใช่ช้าๆนะเจ็ดร้อย เลยนะเว้ย ก็จังหวะการเข้า teamfight ครับ skill หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ดูครับดาบน้ำโคตรไกลนะเห็นไหมครับพุ่งแม่งโคตรไกลนะสำหรับ patch นี้แล้วก็ skill สองตามปกตินะครับตาม step ของริกเตอร์นะครับ skill สองพยายามใช้ถูกจังหวะนะเพราะว่ามันกันทั้ง ซี ซี แล้วก็บางจังหวะมันสามารถสร้างจังหวะในการ slow อีกฝ่ายได้นะครับสำหรับเออ skill สองของเรานะครับนี่ครับแล้วก็กดดันเลนอีกฝ่ายนิดนึงครับแล้วก็เคลียร์ creep ตามเลนนะสำหรับริกเตอร์นะครับริกเตอร์จะเน้นไปที่การเดินเกมมากกว่านะมันจะไม่สามารถยืนค้ำได้นะเพราะว่าส่วนตัวมันก็เป็นตัวล้วงหรือไม่ก็เป็นตัว fighter อยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็ดูพยายามดู creep ตามเลนนะครับเลนไหนไม่มี carry อยู่นะครับเลนนั้นแล้วก็กลับมาเคลียร์ creep ให้มันนะครับปกติไฮยาเตะมันต้องยืนเลนไว้เห็นไหมครับ คือมันมาด้วยกันสามคนไว้เกมนี้ ไอ้ข้างบนสามตัวเห็นไหมเออมันมาด้วยกันสามคนแล้วแบบมันเรียกกันขึ้นไปข้างบนทำไมผมไม่เข้าใจเออ คือมันจะทำให้เราต้องยืนเลนเว้ยเราจะเดินเกมไม่ได้นะครับช็อตนี้คือเห็นไหมครับมันก็ไปยืนอยู่กับเพื่อนมันนะ คือ creep ล่างแบนมันก็ดันคือเราต้องมาอยู่เลนล่างแทนมันนะครับทำให้เราเดินเกมไม่ได้นี่ครับรอ Ulti ก่อนนะครับแล้วก็ skill หนึ่งงัดนะครับแล้วก็พุ่งด้วย skill หนึ่งอีกทีแล้วก็รอจังหวะกด skill สองครับปัด slow หนึ่งครั้งแล้วก็ auto attack ไปเรื่อยๆครับก็ฆ่าได้ง่ายๆนะสำหรับแวนนะครับคือนั่นไงเห็นไหมมันขึ้นไปเลนบนมันก็ตายนะเว้ย carry คือมึงจะเรียกกันขึ้นไปตายทำไมอะผมไม่เข้าใจ เล่น carry นะเว้ยแถมมาด้วยกันอีกแล้วเรียกกันขึ้นไปทำไมอะไม่เข้าใจจริงๆนี่ครับบางจังหวะแล้วก็ flicker ไล่ได้นะเหมือนช็อตเมื่อกี้ ริปโป้เนี่ยมันเรียกกันขึ้นไปทำไมผมไม่เข้าใจคือผมพยายามเรียกมันกลับมาในเลนแล้วนะเว้ยแต่มันไม่กลับมาเห็นไหมเออเนี่ยก่อนมันจะกลับมาคือมันไปตายหนึ่งตัวก่อนนะ ถ้ามันอยู่ในเลนเราก็สามารถฆ่าแวนได้ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกนะเพราะเพราะว่าเออมันมีไฮยาเตะเติม damage ให้นะครับแล้วก็มันช่วยจะรวยด้วยนะสำหรับ carry ของเรา มันก็ชอบขึ้นไปตายกับเพื่อนมันนะผมไม่เข้าใจมันจริงๆเออ นี่ไงเห็นไหมพอไอ้นั่นมามันก็มาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว เออ <laughs> ไม่รู้มันจะเปลี่ยนเลนอีกตอนไหนนะพยายามดู creep ตามเลนนะครับแล้วก็เคลียร์ creep ตามเลนให้เพื่อนนะครับในจังหวะที่เพื่อนมาเคลียร์ creep ไม่ทันนะครับนี่ครับแล้วก็กดดันอีกฝ่ายด้วย skill หนึ่งหนึ่งครั้งครับแล้วก็วิ่งกลับมาครับ ก็สำหรับตัวนี้จะเน้นไปที่การเปิด vision มากกว่าการยืนค้ำการยืนโซนนะครับ แล้วก็มันสามารถล้วงเออตัวบางๆของอีกฝ่ายได้ด้วยตัวของมันเองนะเพราะว่า มันออก item ไปค่อนข้างจะเป็นเชิง damage ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ item ชิ้นที่ห้านะครับเราสามารถเลือกได้ระหว่างทอยกับเออ Fenrir's Tooth นะครับว่าเราต้องการ damage หรือว่าเราต้องการเออ ยื้อให้เพื่อนนะครับจังหวะนี้ก็เข้าเหมือนเดิมครับใช้ skill หนึ่งนะครับแล้วก็อีกฝ่ายก็ flicker ไปแล้วนะครับแวนเสีย flicker ไปแล้วนะครับแสดงว่าครั้งต่อไปถ้าเราเข้าไปที่แวนนะครับแวนจะไม่มี flicker ในการหนีเรานะมันจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นก็พยายามดูเลนครับเห็นไหมครับอีกฝ่ายเข้าเลนบนแล้วก็พยายามวิ่งไปในเลนบนนะครับเห็นไหมครับวิ่งเร็วมากนะครับคือ patch นี้คือ combo ไอ้สองไอเนี่ยระหว่างรองเท้ากับ passive มันเนี่ยยิ่งมี Broken Spear ยิ่งจะเร็วกว่านี้อีกนะครับเห็นไหมเร็วมากนะครับ ultimate ก่อนนะครับแล้วพุ่งใน skill หนึ่งนะครับก็ไปหาตัวที่กำลังจะตายนะครับก็ล้วงเวลเลตไปได้นะช็อตนี้ไงนึกว่า assassin ไอ้สัตว์ แล้วก็ auto attack ไปเรื่อยๆนะครับจังหวะไล่สามารถไล่ได้นะเพราะรอดาบเราเปลี่ยนเป็นดาบน้ำเราจะพุ่งได้ไกลมากนะครับนี่ครับครั้งที่หนึ่งครับพุ่งมาหาริเตอร์ข้างหลังก่อนครับแล้วก็พุ่งอีกหนึ่งทีทำไมด้วงไม่ฆ่าซานิดวะเออแล้วก็พุ่งออกมาก่อนครับต่างฝ่ายต่างเหลือเลือดน้อยนะครับช็อตเมื่อกี้คือไม่สามารถเข้าไปแลกกับซานิดได้นะเว้ยเผื่อมันสวนเราเออในสุดซานิดก็ตายนะครับด้วงตีซานิดสักทีเมื่อกี้มันไปตีป้อมเฉยเลยด้วง นี่ครับจากนี้เราได้ Broken Spear แล้วนะครับคือ combo เราจะสุดยอดมากเลยเราจะวิ่งเร็วกว่าเมื่อกี้อีกโคตรเร็วนะครับต้องบอกว่าวิ่งอยู่ในน้ำมันโคตรเร็วเลย patch นี้เจ็ดร้อยกว่านะครับน่าจะประมาณเจ็ดร้อยหน่วยนะครับสำหรับความเร็วในการเคลื่อนที่ของริกเตอร์เมื่ออยู่ในน้ำนะครับแล้วก็มันไม่ได้ต่อสู้นะครับไอ้สามชิ้นเนี่ยไอ้เอ้ยไม่ใช่สามชิ้นเลยวะรองเท้า Broken Spear แล้วก็ passive ของ skill หนึ่งนะครับก็คือดาบน้ำที่ทำให้เราวิ่งเร็วถึงเจ็ดร้อยหน่วยเลยครับจากนั้นก็พยายามเคลียร์พยายามเคลียร์ creep ตามเลนเหมือนเดิมครับเลนไหนว่างแล้วก็พยายามไปเคลียร์ creep ให้เพื่อนก่อนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรารวยด้วยนะสำหรับตำแหน่งของโรมมิ่งครับริกเตอร์เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างต้องใช้ item นะครับไม่งั้นมันจะสร้าง damage ให้เพื่อนไม่ได้นะครับ จากนั้นก็วิ่งเข้าไปครับรอจังหวะครับเหมือนเดิมครับดักพุ่มนะครับอีกฝ่ายจะระแวงมากเลยนะครับเมื่อมีริกเตอร์ patch นี้คือมันสามารถดักพุ่มได้นะครับสำหรับเออตัวนี้นะแล้วก็นี่ครับ skill หนึ่งนี่หน้าไถกำแพงไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะระยะของ skill หนึ่งมันสั้นลงนะครับพยายาม เออดูให้ดีๆนะครับบางจังหวะเราอาจต้องใช้ flicker แล้วก็ skill หนึ่งนะเพราะว่ามันสั้นลงเยอะนะครับโดน nerf ลงนะสำหรับดาบพุ่มไม้นะของริกเตอร์นะครับใช้ ultimate ครับแล้วก็พุ่งครับเห็นไหมเก็บได้ง่ายๆนะครับจากนั้นก็ auto attack ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็รอจังหวะครับพอเข้าป้อมแล้วก็กด skill สองรอครับเนี่ยเห็นไหมครับก็ได้ฆ่าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จากนั้นเราก็วิ่งกลับมาเลนครับเห็นไหมครับเราพยายามเคลียร์ creep นะเพื่อนตีเออเลนบนอยู่แล้วก็มาเคลียร์ creep เลนกลางดูพยายามดู creep ตามเลนกลางครับแล้วก็ auto attack ไปเรื่อยๆครับกด skill สองครับ skill หนึ่งเสียบอีกหนึ่งทีครับแล้วก็เพื่อนให้เพื่อน burst damage ครับเห็นไหมเออพยายามดู creep ตามเลนแล้วก็เคลียร์ creep ตามเลนนะเห็นไหมครับนาคอสอยู่ข้างล่างเลนล่างเราไม่มีคนอยู่นะพยาเตะมันวิ่งมั่วเออจากนั้นเราก็ลงมาเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะเห็นไหมแป๊บเดียวเราลงมาถึงเลนล่างนะครับ เร็วมากนะครับ combo ของไอ้สาม สามชิ้นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้า Broken Spear แล้วก็ passive ของเรานะครับ ก็มันทำให้เราเคลียร์ creep ตามเลนได้เร็วนะครับแล้วก็เติมเกมได้เร็วนะสำหรับ Richter โรมมิ่งนะครับ แต่ก็ข้อเสียมันก็คือ patch นี้คือ skill หนึ่งนะครับบางจังหวะมันอาจจะใช้ไม่ถูกนะเพราะว่าระยะมันสั้นลงนะบางคนยังไม่ชินนะครับคือระยะมันจะสั้นลงค่อนข้างเยอะนะครับ เออสำหรับ skill หนึ่งเออดาบพุ่มไม้นะถ้ามันเป็นสีเขียวก็พยายามดูให้ดีๆนะครับบางจังหวะเราอาจจะใช้ flicker ในการย่นระยะเข้าไปนะครับในการยกนะครับสำหรับริกเตอร์นะครับ จากนั้นก็พยายามดักตามพุ่มครับทำให้อีกฝ่ายหลอนนะครับเมื่ออีกฝ่ายเข้ามาฟาร์มหรือว่ามาตี creep นะครับพยายามทำให้อีกฝ่ายแบบหลอนนะเออไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันอีกฝ่ายจะระแวงพุ่มไม้นะพอเราอยู่ในพุ่มไม้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น assassin อีกฝ่าย carry หรือว่า mage นะครับถ้าเรากดดันมันได้นะครับเนี่ยช็อตนี้เราก็รอดักนะครับธรรมชาตินะครับนาคอสมันน่าจะมาตี creep ตัวนี้นะครับ เนี่ยรอไปรอไปก่อนนะครับว่ามันจะมาไหมนั่นไงมันมา ultimate แล้วก็ยกด้วย skill หนึ่งนะครับวืดไปหนึ่งทีนะครับไปโดน creep แล้วก็ออกมานะครับเห็นไหมครับแวน stun มาแล้วกด skill สองเราหลบได้แล้วก็วิ่งออกมาเฉยๆเลยนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนาคอสก็ไปครึ่งหลอดนะช็อตเมื่อกี้ จากนี้เราก็ได้ Ring of Terror มาแล้วนะครับก็แหวนสำหรับโรมมิ่งนะครับก็ไว้ใช้ในการเปิด vision ให้เพื่อนนะครับจากนั้นเราเพื่อนเราตีเลนบนอยู่ไหมครับพยายามเปิด vision ให้เพื่อนนะครับก็คือเราจะยืนดักเปิด vision ให้เพื่อนซานิสวิ่งมานะครับ ลิโป้ต้องหนีนะครับเอ้าลิโป้ไม่หนีนะครับเอาแล้วก็เออยืนดูมันนะครับแล้วก็กดแหวนให้มันสักหน่อยนะครับถอยออกมานะครับเราตายไปหนึ่งตัวจริงๆเราไม่จำเป็นต้องบวกนะครับช็อตนี้ เราบวกไม่ได้แต่ด้วงมันเข้าไปทำไมวะน่ะด้วงมันเข้าไปแล้วนะครับคือเราต้องเข้าครับรอเป็นดาบพุ่มไม้แล้วก็กด skill หนึ่งครับ ultimate เหมือนเดิมนะครับ combo ง่ายๆแล้วก็กดรอกด skill หนึ่งครับ พุ่งออกมาเห็นไหมแล้วก็วิ่งออกมานะครับคือมันไม่น่าบวกได้หรือเปล่าช็อตนี้ เออถึง carry อีกฝ่ายจะตายแต่มันเสียเปรียบนะครับคือ จะว่ายังไงล่ะมันมี carry สองตัวฝั่งนั้นนะมันมีแวนกับไวโอเลตเออ แล้วทีนี้ด้วงมันก็เข้าไปตายแบบงงๆนะมันฆ่าก็ได้ก็จริงแต่มันก็ตายไง แล้วก็ริปโป้แล้วก็ตายเหมือนเราบวกสามต่อสี่นะช็อตเมื่อกี้ คือจังหวะมันเร่งรีบด้วยครับทำให้เราไม่มีโอกาสเออเขาเรียกว่าไงล่ะ รอจังหวะในการเข้าไปแทงอีกฝ่ายนะครับหรือว่าเข้าไปล้วงอีกฝ่ายนะครับสำหรับ เออจังหวะของริกเตอร์นะครับคือมันต้องใช้จังหวะนะครับตัวนี้คือเพื่อนมันเร่งเราเกินไปช็อตเมื่อกี้ จากนั้นเราก็ warp กลับครับช็อตนี้สังเกตไหมครับ หลุดไปสามแล้วนะครับ คือฝั่งเราหลุดไปสามตัวนะครับ มันมาด้วยกันสามตัว มันก็หลุดกันแบบทีมเวิร์กเว้ยเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ย คือมึงมาด้วยกันสามตัว ถ้าเป็นตัวอะไรกูจะไม่ว่าเลยคือ ไม่ว่าจะเป็นเออ fighter นะครับ carry assassin มึงเล่นตัวหลักๆ หลุดไปหมดเลยอะเออ คือจะทำยังไงวะทีนี้ เกมได้เปรียบโคตรได้เปรียบครับตอนนี้ ยี่สิบ ต่อ เจ็ด เลยนะเราฆ่าไปห้า assist ไปหกนะคือว่าเป็น perfect game ของเราเลยนะเว้ยในตำแหน่งของโรมมิ่งสำหรับริกเตอร์เกมนี้นะครับ คือมึงเล่น combo หลุด สาม ตัวแบบนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ คือตอนนี้คือเราต้องวิ่งเคลียร์ creep เฉยๆนะครับ object ต่างๆ เราก็ต้องปล่อยมันนะครับคือมันมี ห้า ตัวเราแม่งมีอยู่เท่าไหร่วะเรามีอยู่ สอง ตัวตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมี mage ตัวหนึ่งแล้วก็มีริกเตอร์ที่เป็น roam ตัวหนึ่งวิ่ง ผมก็วิ่งเคลียร์ creep เนี่ยมันทำได้แค่นี้ตอนนี้ คือต้องรอไอ้พวกนั้นเข้ามา ถ้ามันไม่เข้ามาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเออ มันสู้ไม่ได้เว้ยสองตัวมันสู้ยังไงได้วะสำหรับห้ากับห้าตัว คือฮีโร่มันไม่ใช่แบบมันจะบวกแบบสองต่อห้าได้นะเว้ยสองตัวนี้คือมันอีกฝ่ายมันก็มีทั้งซานิสนะครับ มันซึ่งมันช่วงนี้มันก็น่าจะ late game แล้วนะมันมีของขึ้นมานิดนึงแล้วนะสำหรับซานิส มันเอามันลงยากนะช็อตนี้คือแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็มีดันป้อมแล้วก็ auto attack ป้อมนะเคลียร์ creep ตามป้อมไปเฉยๆนะครับ เออ จากนั้นเราก็วิ่งกลับเห็นไหมแล้วก็ทำได้แค่นี้ตอนนี้คือ ไอ้พวกนั้นมันก็ยังนิ่งอยู่เว้ย เนี่ยออกอีกเห็นไหมมันพยายามเข้ามาแต่มันก็เด้งออกไปอีกครั้งอ่ะเออ มันทำอะไรไม่ได้เว้ยเห็นไหมมันเชื่อมต่อแล้วมันก็เด้งอยู่อย่างเงี้ย คือเราแม่งก็ทำอะไรไม่ได้ คือก็ต้องวิ่งเคลียร์ creep ตามเลนเฉยๆเนี่ย บางจังหวะเนี่ยเหมือนจะดีดักตามพุ่มนะครับ ดักไว้ก่อนแล้วกันเปิดแหวนเปิด vision ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมมังกรก็จะเริ่ม มันก็จะเริ่มเอามังกรนะพรไม่เห็นเพื่อนเรา ต่อไปมันก็น่าจะมาเอา dark มั้งถ้ามันเอา dark ได้เราก็น่าจะจบนะครับ ถ้าเพื่อนเราไม่เข้ามาฮายาเตะขยับแล้วนะครับเออฮายาเตะฮายาเตะมันขยับแล้วเว้ยเออ เหมือนมันเหมือนจะดีฮายาเตะขยับ เออ เหมือนจะดีนะเว้ย แต่ว่าไม่รู้จะดีหรือเปล่าเออ เนี่ยเราเสียป้อมไปหมดแล้วเห็นไหมมันยังมันยังเล่นไม่ได้เห็นไหมถึงมันจะเข้ามามันยึกยึกยักยักอะไอ้สามตัว เน็ตมันกระตุกอะผมว่าพอมันเข้ามาเห็นไหมมันวิ่งแปลกๆอะเออ เนี่ยมันวิ่งแบบแปลกๆอะยึกยักยึกยักอะคือแม่งมึงถ้ามันเป็นอย่างนี้คือเราต้องมาล้วง carry มันให้ได้สักตัวนะเว้ย เนี่ยมันยึกยึกยักยักอยู่นะครับคือเราต้องเข้าข้างหลังนะครับ แล้วก็มาล้วง carry มันอีกตัวหนึ่งไวโอเลตตายนะครับ เราต้องล้วงแวนนะครับช็อตนี้ เออ เนี่ย flicker ตาม แล้วก็กดแหวนถ้าหนีได้นะเออ หนีไม่ได้แล้วนาคอสแม่งก็เสือกมีของอีก แล้วก็ดักพุ่มตามพุ่มไม้นะครับวิ่งหนีออกมาครับ เห็นไหมครับ คือมันหลุดไปแป๊บเดียวก็จริงเว้ยเราเสียทั้งมังกรเสียทั้ง dark แล้วแม่งมันกลับมาในจังหวะที่แบบกระตุกอะจังหวะที่มันชักกระตุกอะเออ คือจะกันยังไงอะตอนนี้ เนี่ย โอ้เข้าไปมอบสิครับรออะไรกด skill สองรอแล้วเนี่ยยังโดนจับได้ไงวะเมื่อกี้ ตาย จบเกมแพ้ซะงั้นนะครับ โอ้โหทำดีมาทั้งเกม สุดท้ายแม่งแพ้ ต่อมาเราก็จะมาดูแต้มกันนะครับ แต้มที่เราได้ก็เออสิบสองจุดหนึ่งครับ เยอะสุดในสิบตัวเลยนะ ฝั่งนั้นก็ได้เยอะสุดแค่ แปดจุดห้า เราได้เยอะสุดแล้วนะสำหรับแต้มของเราเราฆ่าไปหกนะครับ ตายหนึ่ง assist ไปหกนะครับ เงินเรา เจ็ดพัน นะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับริกเตอร์แล้วก็ item นะครับ เราสร้างความเสียหายไป ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็รับความเสียหายไป สิบแปดจุดสอง แล้วก็ teamfight เราก็เยอะอยู่นะครับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะ เออ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับริกเตอร์ ถามว่าหัวร้อนไหมไหมครับ ก็มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะช่วงนี้เราจะพยายามเล่นให้อยู่ในระดับ Plat นะครับ แต่ว่าเพื่อนผมที่มาด้วยก็จะร้อนหน่อยนะ แต่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการเล่นริกเตอร์ในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปแนะนำวิธีการเล่นริกเตอร์โรมมิ่งในซีซั่นที่ สิบ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ